วันนี้บ้านเราจะมาทานบุฟเฟ่ต์กันที่ชั้น 81 ตึกใบหยกนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติเลยค่ะ นี่มีของสดๆเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีซูชิฉ่ำๆน่ากินแบบนี้ด้วยหลากหลายสุดๆเลย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือกุ้งแม่น้ำนะคะ เขาจะเอาไปทำเมนูหลากหลายเลย นี่ก็เป็นเมนูผัดไทยกุ้งแม่น้ำนั่นเองค่ะ อาหารฝรั่งเขาก็มีนะคะ ก็จะเป็นเมนูพิซซ่าของโปรดน้องจีวรเลยนะคะ งานนี้น้องจีวรไม่พลาด เอากลับไปกินซะหน่อย โอ้โห มาถึงโต๊ะก็กินเลยอร่อยมาก ส่วนน้องนะโมค่ะ มาเจอเมนูจีนๆนิดนึงนะ เป็นหมูกรอบเสิร์ฟคู่กับเป็ดปักกิ่งนะคะ ชิมหมูกรอบกันเลยจ้า โอ้โห เนื้อฉ่ำมาก แต่เมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้ก็คือเมนูนี้เลยค่ะ กุ้งแม่น้ำนะคะ โอ้โห ย่างมาแบบมันเยิ้มๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นะโมกินไป 4 ตัวด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ จริงๆ อาหารมีหลากหลายกว่านี้นะคะ แต่เราขอปิดท้ายกันแล้วนะ กินไม่ไหวแล้วไปที่ขนมหวานกันเลยนะคะ มีทั้งขนมไทยและขนมเค้กต่างๆนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลย แต่คุณแม่นะจ๊ะ ขอปิดท้ายที่ข้าวเหนียวทุเรียน และข้าวเหนียวมะม่วง บอกเลยว่าอร่อยที่สุด